สวัสดีค่ะ พบกับรายการฮั่วเซ่งเฮง Morning News เช้าวันพุธที่ 5 กันยายน ราคาทองคำสปอตเคลื่อนไหวผันผวนทีเดียวนะคะ ช่วงกลางวันปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องสู่แนวรับสำคัญ 2,470 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญเพราะว่าเป็นจุดต่ำสุดที่ทำไว้วันที่ 22 สิงหาคม เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ ปิดตลาดเมื่อคืน 2,494 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 2.3 ดอลลาร์ ประเด็นที่ทำให้ทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นมาก็คือ ช่วง 3 ทุ่มสหรัฐเปิดเผยจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัคร เดือนกรกฎาคมตัวเลขออกมาไม่ดีนะคะ ก็คือลดลงเหลือ 7.67 ล้านตำแหน่ง ตัวเลขตรงนี้ต่ำที่สุดเลยนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี 64 แล้วก็น้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา ลดลงเหลือ 8.09 ล้านตำแหน่งนะคะ สะท้อนให้เห็นว่า ความตึงตัวของตลาดแรงงานสหรัฐลดลงนะคะ แล้วก็ตลาดแรงงานสหรัฐ มีความอ่อนแอลง ทำให้เงินดอลลาร์กลับทิศทางอ่อนค่าลง ดอลลาร์อินเด็กซ์จาก 101.77 ก็ลดลงเหลือ 101.26 นะคะ ก็ถือว่าลดลง อย่างมีนัยสำคัญทีเดียว ทางด้านกองทุน SP Argotas นิ่งๆนะคะ ถือครองทองเท่าเดิมติดต่อกันมาหลายวันแล้ว สำหรับคืนนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญ ต้องบอกว่าสำคัญทุกตัวเลยนะคะ ทุ่ม 15 ตัวเลขการจ้างงาน ADP เดือนสิงหาคม ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 144,000 ตำแหน่ง ตัวที่ 2 จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานตลาดประเมินว่าอาจจะทรงตัวที่ 231,000 ราย ตัวสุดท้ายดัชนีภาคบริการของ ISM เดือนสิงหาคมตลาดประเมินว่าอาจจะลดลง เล็กน้อยนะคะ เหลือ 51.3 เดี๋ยวต้องลุ้นตัวเลขสุดท้าย เพราะว่าถ้าเกิด ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้หรือต่ำกว่าระดับ 50 เนี่ย ก็สะท้อนถึงภาคการบริการหดตัวหลังจากที่ วันอังคารเนี่ยภาคการผลิต ออกมา ย่ำแย่นะคะ ก็คือยังต่ำกว่าระดับ 50 อยู่ ซึ่งภาคการบริการก็สำคัญสัดส่วนประมาณ 80% ของ GDP นะคะ คือหลังจากประกาศตัวเลขภาคการผลิตออกมากลายเป็นว่าตลาดหุ้นอเมริกาก็ปรับตัวลงจากความกังวลเรื่อง เศรษฐกิจสหรัฐจะถดถอยนะคะ แนวโน้มราคาทองคำก็คิดว่าในช่วงระหว่างวันอาจจะไซด์เวย์ นะคะแล้วก็ช่วงคืนอาจจะผันผวนตาม ตัวเลขข้อมูล ที่จะประกาศออกมา ทองคำให้แนวรับ 2,480 ดอลลาร์ 2,470 ดอลลาร์ แนวต้าน 2,507 ดอลลาร์ อาจจะติดตรงนี้อยู่นะครับ แต่ว่าก็เผื่อถ้าเกิดตัวเลข ออกมาไม่ดีก็ แนวต้านถัดไป 2,520 ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 7 ครั้งค่ะ ขายออก 40,250 บาท ลดลงไปถึง 300 บาททีเดียวนะคะ ก็เป็นผลจากที่ราคาทองสปอตปรับตัวลดลง แนวรับ 40,100 บาท 40,000 ถ้วน แนวต้าน 40,300 บาทและ 40,400 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนยังอาจจะเหมือนเดิมนะคะก็อาจจะดูทองสปอตเป็นหลัก 2,470 ดอลลาร์ ค่อยๆทยอยสะสมนะคะเพื่อลงต่อก็ 2,450 ดอลลาร์ ยังไงก็ยังคิดว่าแนวรับ2แนวรับนี้น่าจะรับอยู่ ซึ่งคงมีเรื่องประเด็นเรื่องเงินบาทที่ผันผวนเข้ามานะคะอาจจะต้องเทรดในรูปของทองสปอตหรือว่าใช้ USD Future ในตลาด TFEX เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน ส่วน Gold Future นะคะอาจจะเปิดฝั่งขายที่ประมาณโซน 2,510 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,520 ดอลลาร์ Gold Future เปิดฝั่งขาย 2,520 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,530 ดอลลาร์ค่ะ ถ้าจะเก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะก็น่าสนใจที่ประมาณโซน 2,470 ถึง 2,480 ดอลลาร์สำหรับ Gold Future ส่วนเงินบาทพลิกกลับมาแข็งค่าขึ้นแตะ 34 บาท ก็แข็งค่าขึ้นมาก ทีเดียวนะคะแข็งค่าขึ้นถึง 20 สตางค์ก็มีผลลบกับ ราคาทองในประเทศ เงินบาทให้แนวรับ 33 บาท 80 สตางค์แนวต้าน 34 บาท 20 สตางค์นะคะ USD Future เดือนกันยายนแนวรับ 33 บาท 75 สตางค์แนวต้าน 34 บาท 15 สตางค์นะคะ ใกล้จะหมดอายุเดี๋ยวก็อาจจะแนวรับแนวต้านอาจจะให้เท่ากับเงินบาท ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ